แป๊บเดียวไลฟ์คันเดียวเองครับพี่ แป๊บเดียว นี่ครับ อ๋อหวัดดี ทุกคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับวันนี้เรามาไลฟ์รถเข้าใหม่กันนะฮะ พี่ยากำลังขัดสีปล่อยรถเลย นะครับ หวัดดีทั้ง10คนดูด้วยนะครับวันนี้ ที่ปรึกษาการขายของผมติดลูกค้าทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูกันรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเป็น Mazda 2 Sky Active นะครับเป็นตัว Sport High นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ เรื่องรุ่นเพราะ Mazda 2เขาจะมีหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าแต่ละรุ่นมี option อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มคันนี้กันก่อนเลย Mazda 2ผมมีหลายคันนะครับ ไม่เป็นไรมา นี่นะครับ นี่นะฮะ รถสวยมากนะครับตัวนี้เป็นตัว5ประตูนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กนะฮะหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายดูทุกจุดเลย บอกเลยว่าราคาเร้าใจมากๆนะครับตัวนี้ผ่อนแค่เดือนละ 6,600 นะผ่อนแค่ 6,600 ปี 2018 แท้ด้วยได้ปี 2018 แท้และไม่แค่ แป๊บนึงนะไม่กี่หมื่น นะ นี่นะครับ เสียงเครื่องไพเราะมากนะครับไม่แค่ 44,000 โลนะฮะรถสวยมาก นะฮะ สวยเอี่ยมมากเลยค่ะพี่ พี่วิภรัตน์นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับผมนี่เครื่องใสมากเห็นเหล็กไหมครับเหล็กของเขาสีแต้มจากโรงงานอยู่เลย ซื้อรถต้องแบบนี้นะฮะเครื่องใสมากตรงเกียร์ด้วยนะครับตรงเกียร์ด้วยเหมือนใหม่มากไม่แค่ 40,000 โลเองนะครับตัวนี้เป็นตัว Sport High นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับตัว5ประตูนะฮะครับผม นี่ผ่อนแค่ 6,600 นะครับปี 2018 แท้ผ่อนแค่ 6,600 ฟรีดาวน์นะครับถูกมากๆบอกเลยของผมคำนวณเป๊ะนะฮะไม่มีแบบว่ามาแล้วแบบเพิ่มเติมนะครับเป๊ะเลย 6,600 หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย ไม่มีแกะนะครับ น็อตไม่ขยับตะเข็บไม่แกะนะฮะรถผมไม่มีชนนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะไม่มีจิกหน้าด้วยนะครับเส้นเดิมหมดนะครับ นี่เส้นเดิมหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันบ้างนะครับ สวยมากนะครับ เสาร์ที่เราเปิดนะครับใครที่แบบว่างอยากได้รถสวยๆนะครับเรียนเชิญที่เอคาสาขาบ่อหินนะฮะห่างจากเซ็นทรัลเฟสประมาณ7โลนะครับตรงมาอย่างเดียวครับขาขึ้นมาทางดอยสะเก็ดนะฮะ พี่สังเกตข้ามแยกแม่กวงมาแยกที่สวยที่สุดนะฮะแยกที่สวยที่สุดและใหญ่ที่สุดด้วยข้ามแยกมาประมาณ 3-4 โลนะครับ สังเกตสะพานลอยคนเดินข้าม แล้วมุดสะพานลอยผมอยู่ซ้ายมือเลยพี่วิพรัตน์นะครับออกรถกับ AK ไม่มีผิดหวังจริงๆค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยพี่อย่าลืมเล่นเกม เลขท้าย3ตัวด้วยนะวันที่16เนาะไฟเนาะ16กับวันที่1นะครับ3ตัวลุ้นรับรางวัล 5,000 บาทเลยจับทุกเดือนนะฮะ เดือนละ2ครั้ง
ของหนูก็ออกที่สาขาบ่อหินเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่ สวยมาก นะฮะหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลยอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ ครับผม นี่ นะครับหัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับนี่นะครับอาร์คเดิมหมดเลย อาร์คเดิมรถไม่มีชนนะฮะไม่มีชนเลยการันตีนะครับผมรับประกันคืนรถ 100% นะครับ นี่ สวยมากอาร์คเดิมหมดเลยคือรถรุ่นใหม่ครับส่วนมากเขาจะไม่เคาะไม่โป๊นะครับเขาจะเปลี่ยนเปลือกเลยนะครับเปลี่ยนเปลือกเลยนะครับรถสวยมากนะฮะนี่เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะอันนี้ ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงดินนะฮะ ไม่เคยจิดินเลยหวัดดีทั้ง40คนดูด้วยนะครับครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ AK คาสาขาบ่อหินนะฮะ ตอนนี้เราไลฟ์สด Mazda 2นะครับ Skyactiv ราคาถูกมากปี 2018 แท้นะครับผมย้ำเลยว่ารถ AK คาผมจะบอกตรงนะครับว่าถ้าเป็น 17.18 ผมก็จะบอก 17.18 ถ้า 18 แท้ก็คือปีผลิตเขาก็ปี 18 เลยตัวนี้ได้ไมล์แค่ 40,000 โลเดี๋ยวมาดูภายในกันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูรุ่นให้ นี่นะครับ สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทั้งภายในและภายนอกเลยเบาะสะอาดมาก ไมล์40,000โลนะครับ วิธีดูไมล์40,000โลต้องดูยังไงบ้าง ดูพวก พวงมาลัยนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ ไม่มีสึกเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าปี 2018 นะครับ มันจะเป็นพวงมาลัยเล็กแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว High ตัว High จะมี multi แค่ข้างเดียว แต่ถ้าสมมติว่าเป็น High Connect มันจะมี multi ทั้งสองข้าง มาด้า2เขาจะมีหลายรุ่นนะครับ จะมี Standard มี High High Connect High Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัว High นะฮะ ราคาผมตั้งไม่แพงนะครับ ตัวนี้ปี 18 แท้นะครับ ยอดจัดได้ 400,000 กว่า ผมขายแค่ 399 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 6,600 เอง 6,600 นะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ นี่แล้วได้จอใหญ่ คือถ้า Standard นะครับเขาจะเป็นจอเล็ก พี่จำไว้เลย Standard เป็นจอเล็กนะครับ แต่ถ้าตัว High เป็นจอใหญ่แล้วนะครับ นี่ นะครับ ไม่แค่ 44,000 นะ ไม่แค่ 44,000 นะครับ นี่นะฮะ รถ AKCAR การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ คู่มือ book service ครบหมดนะฮะ นี่ กุญแจไม่ต้องห่วงนะครับ ที่นี่ต้องมีกุญแจสำรองนะครับ เหมือนมีประกันชั้นหนึ่งติดรถปะเดี๋ยวเช็คก่อน นี่ หมดแล้วยัง มีประกันชั้นหนึ่งติดรถนะฮะ เดี๋ยวดูไปด้วยกันเลย หมดแล้ว หมดพอดีเลย28
โอเคขอมาแล้วนะ
มาแล้วเนาะสวัสดีครับไอ้นิรันดรหายไปเมอเลยก็ตึงหาขนาดเลย พี่นิรันดรนะครับ เป็น FC จากสปปลาวนะครับ ตังปุ้นไปไดพ่องครับ นี่ จากสปปลาวนะครับ หายไปนานเลยสบายดีเนาะครับนะ อันนี้รถสวยเลยนะครับ ผ่อนแค่ 6,600 นะครับ ฟรีดาวน์ปี 2018 แท้นะครับ แล้วรถเข้าศูนย์ด้วย ไอ้มาด้าเขาจะเป็นตัวใบแขวนอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ รถเข้าศูนย์เลย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ เป็น Sport High นะฮะผ่อนแค่เดือนละ 6,600 นะครับ ฟรีดาวน์ ถูกมาก พี่ได้รถปีใหม่ด้วย ได้ไปแค่ 40,000 โล แล้วก็ได้ปี 2018 แท้ด้วย เดี๋ยวผมขอพาเดินไปดูมาด้าอีก 2 คันปะ นะ มาด้า2เรามีหลายคันนะครับ เดี๋ยวมี4ประตูเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ราคา 300,000 กว่าเหมือนกัน รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ เพิ่งเข้ามาเป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็น4ประตูนะ ตัวนั้นเป็น High Connect เป็นตัวรองท็อปแล้ว นี่นะครับ อันนี้พี่หลิวนะครับ พี่หลิว
สวัสดีค่ะ
นะฮะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู มาด้า2นะฮะสีแดงตัวนี้ปี 2019 ตัวนี้เป็น High Connect เลยตัวรองท็อปนะฮะ City Jazz เพียบผมบอกเลยว่าเพียบเลยนะครับเข้ามาดูได้นะครับวันนี้ใครว่างอยากได้รถสวยๆนะครับเข้ามาคุยกันก่อนแล้วพี่กลับไปคิดพิจารณาดูแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้าบ้าน นี่สวยมากตัวนี้ได้สเกิร์ตรอบคันนะฮะตัวนี้ปี 2019 แท้ตัวนี้ไม่แค่หมื่นกว่าโล สวยมาก ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะ รถสวยมากนะครับได้สเกิร์ตรอบคันด้วยเป็นตัว Sport High Connect และสีแดงเขาเป็นตัวชูโรงนะฮะ นี่ได้สเกิร์ตรอบคันได้สปอยเลอร์หลังนะฮะ ชุดแต่งเขาแพงนะ ตัวนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 7,500 ฟรีดาวน์นะครับ 7,500 พี่ได้ปี 2019 แท้แล้วผ่อนแค่ 7,500 ถูกมากๆได้สีแดงด้วย สีแดงแก้วนะครับสีแดงแก้วสวยมาก คือรถแดงแก้วผมบอกเลยถ้ารถแบบสีจากโรงงานอ่ะจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าทำสีมามันทำยากมากถ้าใครทำไม่เป็นอ่ะคือสีจะไม่มีทางเหมือนเลยนะครับ อันนี้สีสวยสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับรถสวยมาก นี่ผมให้ดูภายในกัน ห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะกิฟเลย กิฟเลยนะครับนี่ไง ตัวนี้นะฮะมี cruise control นี่นะครับ นี่ มี cruise control นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Sport High Connect นะครับตัวเมื่อกี้เป็นตัว Sport High สังเกตดีๆเขาจะมี multi ทั้งสองฝั่งนะฮะครับผม แล้วมีตัว Pop Up ด้วยนะครับมีตัว Pop Up ด้วยนะฮะ นี่ 19,000 โลนะครับ 19,000 โล สุดจริงๆสุดจริงๆนี่นะครับ นี่ นะฮะ คือเขาจะมีระบบนำทางแต่ต้องไปปลดล็อกที่ศูนย์เหมือนคันนั้นอะคัน4ประตูเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันนะครับตัวนี้ผ่อนเดือนแค่ 7,500 นะครับ 7,500 รถสวยมากๆนะครับรถสวยมากนะครับ เทียบป้ายแดงเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,500 นะ สวยมาก นี่ดูไฟ นะครับไฟ สวยมากตัวใหม่แล้วปี 2019 แท้นะครับ19 แท้นะฮะนี่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคัน รถมีเยอะนะครับ Vios หน้าใหม่นะครับแอตทาร์ปี 2018 นะครับผ่อนแค่ 5,000 ต้นๆนะครับ ปี 2018 แล้วที่สำคัญผมลงแม็กใหม่ยางใหม่ด้วย ลงแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ เข้ามาคุยกันนะพี่ พี่อยากได้โปรโมชั่นอะไรเข้ามาคุยกันความจริงอะโปรโมชั่น90 วันกับฟรี 90 วัน ผมหมดไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว แต่มีลูกค้าบางท่านยังต้องการโปรนี้อยู่ ผมให้นะ ขอให้พี่เข้ามาผมดูให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Swift ตัวนี้เป็นตัว GLX นะฮะ เป็น GLX ตัวท็อปสุด รถเชียงใหม่มือเดียว ไมล์แค่ 20,000 โลนะครับ ซื้อรถต้องแบบนี้ ราคารถใหม่ 600,000 กว่านะ เพราะลูกค้ามาดูเมื่อเช้าบอกว่าไปดูรถใหม่มาราคา 620,000จำได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะพาลูกเขามาลองขับดูนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดจองนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ สวยมาก นี่ให้ดูด้านหน้ามาฝ่ายนี่นะครับ Swift ตัวนี้นะฮะสวยมากนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กเป็นตัวท็อปนะครับ รถเชียงใหม่มือเดียว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะ สังเกตดีๆ ได้ไฟหน้าลูกแก้วแล้วนะ ถ้าตัว GL ไม่ได้ไฟนี้นะ มีไฟตัดหมอกด้วย รถสวยมาก ไมล์แค่ 20,000 โล ราคาไม่แพงนะครับ ผ่อนเดือนแค่ 7,200 ฟรีดาวน์ราคา 435 ถูกมาก ยอดจ่ายจริงๆ อยู่ประมาณ 470,000 นะครับ ตัวนี้ได้ตัว Mazda 2 ซีดานนะครับ ตัว High Connect รุ่นเขาเยอะมาก High Connect นะฮะ ตัวนี้ได้กระจังหน้าแต่ง มีกระจังหน้าเดิมให้ด้วยนะครับ เพราะเจ้าของเดิมเขาเอามาให้ผมด้วย แล้วก็มีท่อเดิมให้ด้วย เขาไปแต่งเยอะเหมือนกันนะฮะ ได้ชุดสเกิร์ตรอบคัน หล่อมาก ได้ปี 18.19 นะฮะ ได้ปี 18.19 ไมล์แค่ 30,000 กว่าโลมั้ง เดี๋ยวเราไปดูกัน ดูไฟมาด้า2อ่ะ ไฟเขาสวยมากนะครับ ไฟเขาจะเป็นแก้วของเขาเลย สวยมากนะครับ แล้วรถสวยมาก เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายไปถ่ายภายใน นี่นะฮะนี่อันนี้เขาไปปลดล็อกของในระบบนำทางด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เสียงท่อแบบจะทุ้มๆหน่อยนะครับแต่มีท่อเดิมคืนให้ด้วยนะฮะ
60 อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีถึงแม้จะปรับตัวเลขลดลงไม่เท่าไหร่ไม่กี่วัน
ตัวนี้ใหม่แค่ 37,000 นะฮะ
หมายถึงคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจ ไม่กี่คนก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าต้องใช้
นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะไม่แค่37,000แล้วเขาไปใส่ paddle shift ด้วย มันสามารถทำใส่ paddle shift ได้นะครับ อันนี้คือตัว paddle shift ใส่ได้ รถสวยมาก กุญแจสำรองอะไรครบหมดนะเขาโอ้โห ดูเก๋เนาะ นี่นะครับ อันนี้กุญแจสำรองครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบนำทาง อันนี้ระบบนำทางนะครับ อันนี้เขาปลดล็อกแล้วนะครับปลดล็อกแล้ว นะครับ แล้วก็แต่งสวยอะแต่งดูสวยนะครับ ไม่ดูแบบ อันนี้เลย ดูสวยมาก นะครับ คือซื้อไปจบอะซื้อไปจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่สเกิร์ตไม่ต้องอะไร มีครบหมดนะครับ แล้วรถเข้าศูนย์ตลอดด้วย นะครับ เข้าศูนย์ตลอด เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะเนี่ย เพราะอีกทีเข้าไม่46,000แต่รถ AKCAR ทุกคันนะครับ ก่อนที่ส่งมอบนะครับ เราจะเข้าศูนย์บริการทุกคัน มีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะครับ ของเรามี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ มี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ไม่ต้องถ่ายหน้าพี่ก็ได้ ถ่ายไปทางอื่นก็ได้ <laughs> นะฮะ <laughs> นะครับเบาะหลังสวยมากนะครับ มี call center นะครับ call center ที่ดีมากๆ ใช้ได้ทั่วประเทศนะครับ ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ใครมีแล้วก็แบบ คือมัน ผมว่ามันโอเคมากอะแล้วผมซื้อบริการเนี่ย มันดีกับลูกค้ามากๆ มันเหมือนผมอยู่กับลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยอะผมรู้สึกดีมาก ผมเลยซื้อแพ็กเกจนี้มาดูแลลูกค้าผมนะครับ คือเราสามารถโทรหาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนตี 1ตี 2อ่ะ พี่อย่าไปคาดหวังเลยว่า เซลล์คนไหนจะรับโทรศัพท์พี่นะ แต่ call center มันยังไงมันก็รับโทรศัพท์พี่ นะครับ ดีมากๆนะฮะ รถสวยมากครับ ตัวนี้มี Navigator ผ่อนเดือนแค่ 7,200 นะครับ ประมาณ 7,200 นะครับ นี่ตัวปี 18.19 นะครับ ผ่อนแค่ 7,200 นะ นี่รถสวยมากนะครับ อยากได้โปรโมชั่นอะไร อยากได้ของแต่งอะไรเข้ามาคุยกันนะครับ ครับผม ผมเน้นจบทุกเงื่อนไขอยู่แล้วนะครับ ขอให้พี่เปิดใจเข้ามาหา AKCAR นะครับ นะป่ะ เดี๋ยวขอดูรถด้านหน้าหน่อยเนาะ แล้วก็ นี่ป่ะ เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าหน่อยนะครับสวัสดีทั้งเกือบ 40 คนดูนะฮะ ใครอยากดูรถอะไรเป็นพิเศษทักได้นะครับ นี่รถเข้ามาใหม่เยอะนะฮะ HRV เราก็มี HRV นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ รถออกปี 2018 เลย แต่ปีผลิตเขาปี 2017 นะฮะ รถ เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ เพราะว่าตอนที่ผมได้มามันเป็นยางคู่ตัว ยางคู่ตัวติดรถมาเลยจากโรงงานนะครับ ผมเปลี่ยนยางใหม่ของกู๊ดเยียเลยนะครับ ของกู๊ดเยีย นะฮะ ที่นี่ไม่มีเปลี่ยนยางจีนนะ นี่สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น BO Amaze BO Amaze นะครับ ไม่ผมมีหลายคันนะครับ ไม่เริ่มแค่ 2-3 หมื่นเองนะครับ ผ่อนเดือนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทไม่เกิน 6,000 นะครับ ได้ปีใหม่ๆ ได้หน้าใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแถมพิเศษให้ด้วยนะครับ แถม จอพร้อมกล้องถอยหลังอะไรให้นะครับ แล้วเดี๋ยวของแต่งเพียบนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูแถวหน้ากันหน่อยมา ร้อนไหมลูก ตัวนี้นะฮะ CRV ตัวนี้ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ ตัวนี้ปี 2017 นะฮะ รถสวยมากๆนะครับ ไมล์เขา101,000 118,000 โล ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 899 นะครับ ผ่อนเดือนละ 14,800 ฟรีดาวน์นะครับ 14,800 พี่ได้เครื่อง 1.6 ดีเซลแล้ว ถูกมากๆ ผมบอกเลยว่าถูกมากๆ ผมได้ถูกผมก็ขายถูกนะ ที่นี่ไม่มีย้อมแมวนะครับ นี่ ตัวนี้ MG ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวไอ้ ZX ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ตัว X มีซันรูฟแล้ว ไมล์แค่ 20,000 โล เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะiSmart ตัว iSmart นะครับ สั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ มีคนคุยกับพี่ตลอดเลย เราตั้งค่าได้นะครับ เราสั่งงานด้วยเสียง บอกว่าให้เปิดซันรูฟมันก็จะเปิดซันรูฟให้เลยนะครับ เจ๋งมาก ตัวนี้ผ่อนเดือนแค่ 8,500 ฟรีดาวน์นะครับ ไมล์แค่ 20,000 โล ฟรีดาวน์นะครับ รถใหม่ประมาณ 800,000 กว่า ถูกมาก อินโนวาตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่อง 2.8 ของเหมือน Fortuner เลยนะครับ เครื่องตัวเดียวกันเลย ตัวนี้ได้ 7 ที่นั่งด้วยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์หลักหมื่น ตัวนี้ผ่อนเดือนละประมาณ 12,500 เปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มให้เลย สดๆเลยจำไม่ได้เดี๋ยวผิด ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 11,900 เป๊ะเลยนะครับ รวมดอกเบี้ยกับ VAT แล้วนะครับ รถสวยมาก ได้เครื่องดีเซลนะครับ เครื่องตัวเดียวกับ Fortuner เลย ขับดีมาก ภายในหรูมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 Blue Power แล้วประหยัดน้ำมันนะพี่ แล้วที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุด 4 wheel ราคาอยู่ที่ 880,000 บาท พี่ได้เครื่อง Blue Power นะครับ ได้ปี 16.17 นะฮะ ได้เครื่องตัวใหม่แล้ว รถสวยมากๆ ไมล์แค่ 40,000 โล AKCar การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ ผมรับคืนรถ 100%ด้วยนะครับ แล้วการันตีโครงสร้างเดิมด้วยนะครับ นี่นะฮะตัวนี้นะครับ ไมล์แค่ 6,000 โล ปี 2020 นะครับ พี่จำไว้เลยถ้าสมมติว่าเป็นตัวเก่าจะเป็นตัวก่อนตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า Rocco แบบนั้นนะฮะ อันนั้นเขาเรียกว่ากระจังหน้า Rocco แต่ถ้าตัวนี้คือกระจังหน้าใหม่แล้ว ออกป้ายแดงคือต้องเป็นกระจังหน้านี้ ตัวนี้ปี 2020 แท้ ไมล์แค่ 6,000 โลที่สำคัญ โคตรใหม่อ่ะพี่ ผมแถมแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับ แถมแม็กใหม่ยางใหม่ ราคาอยู่เป็นตัว Z Edition นะ Z Edition เขาจะมีโป่งหน้าโป่งหลังของเขานะ เป็นตัวเตี้ยที่มีโป่งนะครับ ครับผม Z Edition ผ่อนเดือนละประมาณตีไว้ 9,000 9,000 ฟรีดาวน์นะครับ 9,000 ฟรีดาวน์ 9,000 รถสวยมากๆ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นตัวหน้า Stealth นะครับ เป็นตัว Z ตัวท็อปสุดของ D-Max เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ในหน้า Stealth แล้วนะครับ เป็นตัว Z นะครับ เครื่อง Blue Power ผ่อนเดือนประมาณ 9,000 เหมือนกัน ปี 2018 นะฮะ ครับผม อันนี้ก็เป็น Fortuner นะฮะ 2.4V ปี 2018 นะฮะ ไมล์แค่ 50,000 โลนะครับ ไมล์แค่ 50,000 โล ตัวนี้ผ่อนเดือนละ 18,000 18,000นะครับ ผ่อนเดือนละ 18,000ฟรีดาวน์นะครับ เป็น Sigma 4 นะครับ 2.4 ตัวนี้ Revo Auto 4 Wheel ปี 2018 แท้ ได้ตัว G เครื่อง 2.8 ตัวนี้ตัว rare item เลยครับ ตัวหายากมาก ไมล์วิ่งแค่ 50,000 โล รถสวยมาก ๆ นะครับ ตัวนี้ราคาแค่ 880,000 เอง ยอดจัดได้ 900,000 กว่านะ Auto 4 Wheel นะครับ หายากมาก 2.8 ด้วย ไมล์ 50,000 โล ตัวนี้ผ่อนเดือนประมาณ 8,000 นะครับ รถเชียงใหม่มือเดียวปี 2015 แท้ ได้ไฟ daylight แล้ว ราคาแค่ 499 เอง ถูกมาก ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ได้เครื่อง VGS แล้ว คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราปิดท้ายที่คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้า Stealth นะครับ เป็นตัวV Cross Max ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ราคารถใหม่ล้านกว่า ไม่มีของให้พี่ด้วยนะครับ พี่ลองเช็คก่อนว่าสั่งกี่เดือน แต่ที่นี่มีนะครับ มีทั้งสีขาวและสีดำนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ผ่อนเดือนละประมาณ 13,200 ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนแค่ 13,200 นะฮะ มีสีดำด้วยนะครับ สีดำก็อยู่ประมาณ 12,800 ประมาณนี้นะครับ นะ นะครับ สนใจคันไหนทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งให้ที่ปรึกษาดูแลพี่ตัวต่อตัวเลย พร้อมรีวิวรถและแนะนำเรื่องสินเชื่อนะครับ ของเรามีสินเชื่อทุกสถาบันการเงินและได้เอกสิทธิ์ของทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับ นะ เดี๋ยว 5:30เจอกันครับ วันตอนนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดูแลลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับ